เหมือนฟิล์มกันรอยแต่ใช้การพ่น
ใช่ไหม อ๋อ ข้อดีมันคืออะไร
เราจะไม่เห็นรอยต่อของตัวชิ้นงาน
เพิ่มสีพิเศษเนี่ยโหเพิ่มล้านกว่าบาท
ใช่ครับ
นะฮะมาที่นี่200,000
ใช่
เอาครับ ตอนนี้ผมถึง AAS Auto Detailing Centre เรียบร้อยนะครับ วันนี้ผมมีนัดกับคุณโบ๊ทครับ คุณโบ๊ทจะมาอธิบายครับนวัตกรรมใหม่ๆนะครับในการดูแลรักษารถของที่นี่ครับ จะมีอะไรบ้างไปติดตามชมกันเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ AAS Auto Detailing Centre นะครับ ผมอยู่กับคุณโบ๊ทครับ เจอกันอีกแล้วสวัสดีครับคุณโบ๊ทครับ
ครับผมสวัสดีครับ
กลับมาอีกแล้ว หลังจากที่ติดใจฮะ
ครับ
Autoglym ใช้มาอย่างยาวนาน
ครับผม
ผลิตภัณฑ์ดูแลรถจากประเทศอังกฤษ อยากทราบฮะ ตอนนี้ AAS มีอะไรที่ใหม่ๆบ้างนวัตกรรม
ที่เพิ่มเติมขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของส่วนสถานที่แล้วก็ยังคงเดิมที่เป็น Autoglym ที่
ครับ
ป๋าแมนติดใจผลิตภัณฑ์เคลือบแก้วของอูโก้เพิ่มขึ้นจากประเทศญี่ปุ่นครับเป็นอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น
เคลือบแก้ว อูโก้
นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของพ่นฟิล์ม ปกป้องรอย
อ๋อ
จากประเทศญี่ปุ่นเช่นกันเป็นนวัตกรรมล่าสุดเลย
อันนี้นวัตกรรมล่าสุด โอ้โห
จากประเทศญี่ปุ่นเช่นกันชื่อว่า Phoenix ครับ
ในยุคพี่นะครับ
ครับ
กับเจ้า Autoglym เนี่ย
ครับผม
เป็นอะไรที่ชอบเหลือเกินนะเสาร์อาทิตย์นี่ต้องมาลงแว็ก
และ ใช่ครับ
รถยนต์ล้างรถเอง
ครับผม
นะครับ ตอนนี้เริ่มเหนื่อยไง อายุมากแล้วให้เขาล้างดีกว่านะครับ
ครับ
แต่ก็ยังใช้อยู่
ยังมีเหมือนเดิม
นะครับ Autoglym ฮะ
ใช่ก็จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นด้วย
มีอะไรบ้าง Autoglym
ก็ อย่างเดิมผลิตภัณฑ์ขายดีที่ป๋าแมนน่าจะรู้จักอยู่แล้วจะเป็นซูเปอร์เรซินที่เป็นตัวขายดีของเราอยู่แล้วเป็นผลิตภัณฑ์
ฮะ Super Resin ฮะ ก็คือทำให้มันเงา
ใช่เคลือบสีรถยนต์
เคลือบเข้าไป
ใช่แล้วก็จะเป็นพวกผลิตภัณฑ์เก็บงาน
นะครับ
Rapid Detailer
ฮะ อ๋อ ฮะ
ฉีดลงบนชิ้นงานของสีรถแล้วก็สามารถเช็ดรถก็จะเงาในทันที
ฮะ แบบเร็ว
แบบเร็วเลยเก็บพวกรอยนิ้วมือเก็บคราบมันได้อย่างง่ายดายนะครับแล้วก็จะเป็นพวกชุด
ดูแลแบบเร็ว
kit set
ครับ
เป็น Leather Clean and Protect ทั้งทำความสะอาดแล้วก็เคลือบเบาะหนังภายในได้ด้วยสเปรย์แว็กพวกสูตร
ฮะ
carnauba wax เราก็จะมีลายผลิตเพิ่มเติมมากมายมากยิ่งขึ้น
อย่างดินน้ำมันเนี่ยหลายคนสงสัยเอามาทำอะไรเหรอไม่ใช่เอาไปปั้นให้เด็กเล่นเหรอ
ครับผม ครับ ไม่ใช่ครับผมดินน้ำมันพวกนี้เราจะมาช่วยถูเก็บคราบไคลบริเวณสีรถ
เอาไว้ทำอะไร เก็บพวกเม็ดฝุ่นเม็ดอะไรเล็กๆใช่ไหม
ใช่ ใช่ที่มันฝังอยู่ในตัวสีรถ
มันฝังในตัวสีนะฮะ
ตัวดินน้ำมันพวกนี้สามารถขจัดออกได้ง่ายดายมากขึ้น
ถัดมาอีกยุคหนึ่งนะครับนี่คือยุคแห่งการเคลือบแก้วหลายคนสงสัย
ครับผม ครับ
มันคืออะไรเคลือบแก้ว
แก้วเนี่ยมันก็คือการเคลือบสีรถ ด้วยน้ำยา
เคลือบสีรถด้วยน้ำยา
สูตรซิลิก้า
ซิลิก้าก็คือแก้วเหรอ
แก้วใช่เป็นส่วนประกอบหนึ่งของน้ำยาทำให้ตัวสีรถเนี่ยมีความเงาแบบใสๆเหมือนแก้ว
เหมือนแก้วเหมือนเอาแก้วมาเคลือบ
เขาเลยเรียกว่าเคลือบแก้ว ใช่ครับ
มันจะต่างจากพวกแว็กซ์เดิมก็คือ
มันคงทนต่อสารซักล้างได้มากกว่า
คงทนมากกว่า
ใช่
ให้ความใสมากกว่าไหม
ความใสมากกว่า
ให้ความใสมากกว่า
ใช่อูโก้ของเราเนี่ยครับเราจะทำทุกชิ้นงานเราจะไม่ทำแค่เฉพาะตัวสีผิวรถเราเคลือบ
ได้หมด
ได้หมด
ทำได้หมดยางก็ได้
ยางได้มีน้ำยาเคลือบยางโดยเฉพาะ
อ๋อจะมีอีกสูตรหนึ่ง
เพิ่ม ใช่เพิ่มความชุ่มชื้นของตัวยางรถยนต์
เปล่าแล้วมันจะทนทานยังไงก็ลุยโคลนอย่างเงี้ย
มันจะซึมเข้ากับตัวยางทำให้เกิดความยืดหยุ่น
ล้างได้ง่ายหรือว่าไง
มันจะช่วยทำให้ยางอะครับมีความชุ่มชื้นมากขึ้นไม่แตกลายงานง่ายกระจกหน้า
กระจกหน้าได้ด้วย
ใช่ทำให้น้ำไหลผ่านง่ายขึ้น
แบรนด์อูโก้มีมานานหรือยังที่
อูโก้มีมานานแล้วครับเป็นอันดับหนึ่งจากประเทศญี่ปุ่น
ประเทศญี่ปุ่น อ๋ออันดับหนึ่งเลยนะ
ใช่สามารถ refer ได้อยู่ที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่น
โอซาก้าประเทศญี่ปุ่น
ใช่ครับ
ก็คือทำด้านนี้มาโดยเฉพาะ
ใช่เริ่มต้นมาจากโรงงานที่เก่งด้านการดูแลรักษารถยนต์ทั้งหมด
อ๋อเป็น car detailing มาก่อน
เป็น car detailing มาก่อนแล้ว
วิธีการทำยังไงบ้าง
ปรับสภาพผิวรถก่อน
ปรับก่อนโดยการขัด
ใช่ ขัดเราอูโก้จะมีน้ำยาขัดปรับสภาพผิวโดยเฉพาะของอูโก้ก่อนละ
นะ
เราจะต้องมาขัดสีรถก่อน
ครับ
ให้เงาใสไม่มีใช่ให้เนียนก่อนไม่มีรอย
ให้เนียน ดินน้ำมันอ่ะดินน้ำมันต้องใช้ไหม
มีรูปดินน้ำมันเช่นกัน
มีเหมือนกัน
มีปรับสภาพผิว มีแชมพูล้างโดยเฉพาะ
แชมพูโดยเฉพาะ
ครับผมหลังจากนั้นเราจะขัดทำการขัดก่อนแล้ว1วัน
1 วันเต็มๆไม่ต้องทำอย่างอื่น
ครับ ทุกส่วนชิ้นงานใช่เราจะขัดเตรียมผิว1วัน
ขัด
หลังจากนั้นวันที่2เราจะทำการเคลือบแก้ว
โดยวิธีทา
ทา แบ่งเป็นโซนด้วย
ฮะซึ่งจะมีฟองน้ำอย่างที่เห็น
ใช่ครับ
เดี๋ยวขอดูหน่อย
จะเป็นฟองน้ำอย่างที่เห็น
เป็นฟองน้ำสี่เหลี่ยม
ใช่ครับผม
นะฮะขอดู
เราก็จะแบ่งเป็นโซน
นี่ฟองน้ำนะครับ
ครับ
มีที่จับ ครึ่งหนึ่งเป็นที่จับ
ครับ
อีกอันเล็กๆนี่
แบบจะนุ่มๆใช่
เป็นฟองน้ำ
ทาแบ่งเป็นโซน
ก็คือแบ่งไว้ก่อนนะฮะ
ญี่ปุ่นใช่ญี่ปุ่นจะสอนมาว่าให้แบ่งเป็น Windows Zone
แล้วก็มีนี่ขวดแก้ว
ใช่ครับ
นี่อูโก้นะครับเป็นขวดแก้ว
ครับ
ซึ่งหลายที่เป็นขวดพลาสติก
ครับ
<laughs> ซึ่งไม่ดีใช่ไหม
เคลือบแก้วจริงๆอ่ะจะต้องอยู่ในขวดแก้ว
ต้องอยู่ในขวดแก้วเท่านั้น
ใช่เพื่อไม่ให้อากาศเข้าไปไม่งั้นมันจะเกิดการแข็งตัว
นี่ก็ทา
ใช่เทลงไปแล้วทาลูบบนชิ้นงาน
นี่ แบ่งก่อนนะแบ่งโซน
ใช่จะมีขั้นตอนและวิธีการที่ทางญี่ปุ่นสอนเป็น detail
ทากี่รอบ
ทาทั้งหมด3รอบ
3 รอบ
ใช่
รอให้แห้งก่อน
รอแห้งเซ็ตตัวเช็ดทาเช็ด
แล้วก็ทาทับ โอ้โห
ใช้เวลาอีก 1 วัน
อีก1วันเต็มๆนะครับหลังจากนั้นมันจะเซตตัวเองเหรอ
ใช่ครับ ส่ง ใช่ครับ มันก็จะเงาแล้วเราจะมีน้ำยาที่ทำให้น้ำยาเซตตัวยึดติดกับผิวได้มากยิ่งขึ้นเป็นสเปรย์แล้วก็เช็ดเก็บงานอีกครั้งหนึ่ง
เหมือนกัน เอา แล้วก็เงาแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ต้องมาขัดปั่นไม่ต้อง
ไม่ต้องขัดแล้วครับ
อ๋อถามอีกนิดนึงว่าราคาสำหรับการเคลือบแก้วทั้งคันแบบนี้
ครับผม
เท่าไหร่
เริ่มต้นอยู่ที่ 25,000 บาท
25,000 บาท
เป็นแพ็กเกจ1 ปีสำหรับรถไซส์เล็ก
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกับอีกเทคโนโลยีหนึ่ง
ในส่วนของ ใช่
ไป
ได้ครับผม
และนี่ก็คืออีกยุคหนึ่งครับหลังจากเคลือบแก้วมาแล้วเป็นยี่ห้อ
ครับ
Phoenix คืออะไรครับ
ตัวนี้เป็นนวัตกรรมการพ่นฟิล์มปกป้องรอย
ล้ำเหลือเกินมันคืออะไรไหนอธิบายพี่ให้ชัดๆดิ
มันเป็นนวัตกรรมการพ่นฟิล์มลงบนชิ้นงานของตัวสีรถยนต์
ฮะเพื่อปกป้อง
ครับ เพื่อปกป้อง
อ๋อก็คือเหมือนฟิล์มกันรอยใช่ไหม
เหมือนฟิล์มกันรอยแต่ใช้การพ่น
อ๋อ ใช้การพ่น
ใช่ครับ
ข้อดีมันคืออะไร
เราจะไม่เห็นรอยต่อของตัวชิ้นงาน บนชิ้นงานรถยนต์
ไม่เห็นซึ่งปกติที่เขาไปติดฟิล์มกันเนี่ยมันเห็นรอย
ไม่มีรอยต่อ มันจะมีเป็นรอยขอบ
บางทีมันก็เพเยอ
เพเยอขึ้นมาใช่หรือว่าใช้ไปนานๆก็จะมีเป็นภาพสกปรกติดบริเวณตามขอบต่างๆเกิดการหกล้มใช่
แล้วก็มีกาวไง สมัยก่อนใช่ไหม
ใช่
ที่แจกมาเอาสีติดมาด้วย
ใช่ครับแต่ของเราจะไม่มีกาว
อ๋อนี่คือข้อดีคือไม่มีกาว
ใช่เพราะมันใช้การยึดติดกับผิวสีรถ
โอ้โหงั้นขอดูเลยได้ไหม
ได้ครับ
นี่คือ
อันเนี้ย
ที่ทำไว้แล้ว
จะเป็นชิ้นงานตัวอย่างใช่ครับ
ตัวอย่าง
ฝากระโปรงเนี่ยเป็นสีเขียว
รถเดิมเป็นสีเขียว
ใช่ครับ
นะครับพ่นเป็นสีส้ม
สามารถเปลี่ยนสีได้เช่นกัน
เปลี่ยนสีได้อีก
ใช่ครับ
นอกจากใสแล้ว เลือกได้ไหมเลือกใสได้
เลือกสีได้ผสมสีลงไปในชิ้นงานฟิล์มได้เลยใช่ครับ
เลือกสีได้ อ๋อนะฮะ
ซึ่งพอลอกออกเนี่ย ป๋าแมนสังเกตเลยจะไม่มี
ฮะ ไม่มีกาว
กาวนี่
ไม่มีกาว
ลอกออกมา และจะแยกชั้นการปกป้องอย่างชัดเจน
ฮะโอ้โห นะครับ
มีความยืดหยุ่นสูง
เห็นบอกว่าเป็น self-healing ด้วย
ใช่ครับเวลาโดนรอยขนแมวมาโดนรอยขีดข่วนต่างๆนำรถขับรถตากแดด
ขีดข่วนนี่ ตากแดดแป๊บเดียวหาย
รอยก็จะหายไป
โอ้โหอันนี้มัน X-Men แล้วนะครับ นะ
<laughs> ครับผม
self healing
อีกอย่างหนึ่งพ่นได้ทุกชิ้นงาน
เหมือนการพ่นสี
ใช่ครับกระจังหน้าพ่นได้
ใช่ไหม
ล้อแม็ก
มีอะไรในกระจังหน้า
กระจังหน้าพ่นได้
โอ้โห
ล้อแม็กพ่นได้
<laughs> พ่นได้หมด
ใช่พวกพลาสติกชิ้นงานพลาสติกพ่นได้
กระจังหน้า พ่นได้
ฟิล์มติดรถยนต์ทั่วไปติดไม่ได้
มันติดลำบากไง
ติดไม่ได้ใช่
<laughs> มันติดยาก
หรือล้อแม็ก
ล้อแม็กโอ้โห
ก็สามารถทำได้
นะใครแบบใช้ล้อสีเงินอยู่เบื่อเบื่อเอ้ยอยากได้สีดำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำได้นะครับนี่ติดได้หมด
ใช่ ลอกได้ง่าย
นะฮะ แล้วเห็นบอกว่าไอ้ล้อสีส้มเนี่ยเอามาพ่นไฟก็ได้
ใช่เรามาทดสอบกันทนความร้อนบางคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วรถเวลาขับไปเนี่ยมันมีความร้อนสูงมากเลย
อ๋อ ใช่
มันสามารถทนความร้อน
แล้วมันไม่พองเหรอ ใช่ไหม
เดี๋ยวไปดูตามที่เราทดสอบได้เลย
พ่นไฟ เนี่ยดำเลยเนี่ย
ใช่นี่เป็นพวกคราบเขม่าเพราะเราใช้เป็นปืนไฟใช่ครับผม
แล้วเช็ดออก ปืนไฟเลยพ่นเข้าไปเห็นกันจะจะ
ใช่
แล้วนี่ทำไมพ่นหลายสี
อันเนี้ยแสดงให้ดูว่าเราสามารถเปลี่ยนสีได้
ให้ดู เปลี่ยนสีได้หมดนะครับ
ตามที่ลูกค้าต้องการได้เลย
เปลี่ยนทั่วอาทิตย์ก็ได้ <laughs> ถ้าเบื่อ
<laughs> เปลี่ยนได้ครับตามความต้องการของลูกค้าได้หมดเลย
นะ ตามความต้องการนะครับ
ใช่ครับผม
มาดูตรงนี้
อันนี้ก็จะเป็นพวกชิ้นงานกันชนหน้า
นี่เป็นพ่นชิ้นงานชนหน้า
ที่สามารถพ่นได้
อันนี้พ่นใส
ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหม อันนี้พ่นใสเคลือบ
ครับ
นะครับไฟหน้าพ่นได้
ไฟหน้าก็พ่นได้
นี่นะครับ
ลอกออกง่าย
อ๋อนี่ลอก
เนี่ยพ่นใสใช่
นี่ลอก นี่คือพ่นใส นะฮะฟิล์มลอกได้นะครับ แล้วก็ฝากระโปรงนี่คืออะไร
อันนี้ฝากระโปรงสีแดง
อ๋อนี่
ฝากระโปรงสีแดง
พื้นคือสีแดง
เราพ่นสีดำเงาได้
ดำเงา
ดำด้านได้
ดำด้านได้
สังเกตสัมผัสดูความหนา
โหหนาเหมือนกันนะ
ใช่
กี่ไมครอนเงี้ยมัน
มากกว่า230ไมครอนครับ
มากกว่า 230
เราใช้การพ่นคือในแต่ละชิ้นงานเนี่ยมันจะไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจนเพราะว่าบางชิ้นก็จะหนามากกว่า250
อ๋อ
280ไปเลย แต่ยังไงเราการันตีมากกว่า230ในเรื่องของการ
ยิ่งหนายิ่งโปรเทคดี
ใช่ครับผม
ใช่ไหม
เพราะว่าการพ่นเนี่ยขั้นตอนของการพ่นเนี่ยเราพ่นมากกว่า16รอบ
อ๋อพอมีการพ่นหลายรอบ
ใช่อันนี้ก็จะเป็นพวก
นี่ปืนพ่น
อุปกรณ์ใช่
นะครับ
ปืนพ่น
แล้วก็ตัวพวกกันเทปกัน masking
พวกเทปต่างๆใช่น้ำยาต่างๆใช่ครับผม
น้ำยา ก็คือจากประเทศญี่ปุ่น
ใช่ครับจากประเทศญี่ปุ่นครับ
นะครับ ฟินิกนะครับ
Phoenix Scratch Guard ครับผม
มาดูต่อ
อ่ะ
นอกจากรถยนต์แล้วเนี่ย มอเตอร์ไซค์ก็พ่นได้
ใช่ครับ
นะครับนี่เดิมเป็นสีอะไร
สีดำ
สีดำนะครับตอนนี้เขาฮิตกันเหลือเกิน
ใช่ สีเคยอน
ไอ้เจ้าสีเทาเครยอนเนี่ยนะครับเอามาเปลี่ยนได้เลยนะครับโอ้โห
ใช่
นี่ถอดชิ้นมาพ่นได้เลย
ใช่ครับอันนี้จะต้องถอดประกอบมาแล้วเราทำการพ่น
สวยงาม ฮะ
ชิ้นงานที่ถอดประกอบมาให้
โอ้โห
รับพ่นได้ไม่มีปัญหาเลย
น่าสนใจนี่นะครับก็มีเบนลี่ครับคันนี้จำได้
ครับผม
เคยขับแล้วคันนี้เลย
พ่นใสมาพ่นใสปกป้องรอยใช่
พ่นฟิล์มใส สังเกตนี่ผิวนี่ดูไม่ออกเลยนะ
ครับ
ดูไม่ออกว่ามีการเคลือบฟิล์มไว้
ใช่ ใช่
ไฟหน้าได้หมด
ได้หมดครับ
กระจังหน้า
ใช่ครับ
ตัวเมชตัวพลาสติกนี่ได้หมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นฟิล์มป้องกันรอยเนี่ยมัน
ใช่ที่แบบ
ติดไม่ได้
ใช่
อย่างเงี้ยมัน
อันนี้ก็คือเหมือนแบบ
จะตัดยังไงล่ะ
ใช่เป็นนวัตกรรมใหม่
นี่สวยงามนะฮะเบนลี่หลายคนถามว่าแล้วเวลาไปเฉี่ยวชนทำยังไง
ครับ
สมมติเฉี่ยวตุ้มตรงเนี้ย
สามารถนำมาซ่อมเป็นชิ้นได้
บบ ซ่อมเป็นชิ้น
ซ่อมเป็นชิ้นงานได้
สีมันจะเหมือนไหม
เหมือนครับเพราะว่าจริงๆอ่ะเราแค่แก้เฉพาะชิ้นงานไปถ้าสมมติว่าพ่นสีมาเราก็จะทำสีเดิมกลับไปให้
ฮะ
ถ้าสมมติว่าพ่นใสมาเราก็จะพ่นใสเดิมกลับไปให้เช่นกัน เรารับประกันให้5ปี
การรับประกัน5ปี
ใช่ครับ
นะครับแล้วอายุการใช้งานมันนะ
อายุการใช้งานจริงๆอ่ะทางญี่ปุ่นอ่ะแจ้งไว้เลยว่าตลอดอายุการใช้งาน
ตลอดอายุการใช้งาน
ใช่แต่ว่าพอดีในเมืองไทยเนี่ยอากาศร้อนมาก
มันจะเหลืองไหมอ่ะ
ไม่เหลืองครับ
เพราะเนี่ยฟิล์มมันใสใช่ไหม
ญี่ปุ่นแจ้งว่าไม่เหลือง
ไม่เหลืองเหรอ
ไม่เหลือง ถ้าเหลืองเราก็เคลมให้ ใช่แล้วก็เวลาลอกออกเนี่ย
แต่รับประกัน5ปีไง
รับประกัน5ปีจากการ
6ปีมันเหลืองสมมติ
ก็เข้ามาติดต่อ AAS Auto Detailing ได้เลยนะครับผมใช่ทางเราจะดูแลให้ครับผมเพราะว่า
นะ อ๋อ
คืออย่างที่ทราบรับประกัน5ปีเนี่ยในส่วนของพวกของคุณภาพของตัวฟิล์มถ้ามันเกิดพองขึ้นมาหรือว่ามันหลุดร่อนขึ้นมาเนี่ยสามารถเข้ามาติดต่อให้เราเคลมได้เลย
ฮะ
ใช่ครับ
แล้วมาถึงราคาแล้วเนี่ย
ครับ
อยากรู้แล้วทั้งคันเท่าไหร่ไซส์นี้เบนลี่เนี่ย
นี้ อ่ะ อย่างคันนี้ 199,000 บาท
190,000
190,000 ประมาณ 190,000 ยังไม่รวมล้อแม็ก
แล้วไม่รวมล้ออีกเท่าไหร่
ใช่ครับ ล้อแม็กอีกประมาณ 43,000
43,000
ใช่ทั้ง4วง
ก็วงละหมื่น
ใช่ถ้าเทียบกับการทำสี
ฮะ
ก็ราคาก็จะใกล้เคียงกันคุณลูกค้าก็ยังสามารถเก็บสีเดิมไว้ได้ถ้าคุณลูกค้าอยากเปลี่ยนสีสามารถ เลือกสีมาได้ถ้าสี solid สีธรรมดาก็จะเพิ่มสี 20,000 บาทถ้าเป็นสี metallic จะเพิ่มอีก 30,000 บาทซึ่งสีเนี่ยสามารถเลือกได้เลยคุณลูกค้าไปเจอแม่สีหรือว่าสีตัวไหนสามารถเอามาให้เราเนี่ยเทียบสีให้ใกล้เคียงมากที่สุดได้เช่นกันอย่างสีเคยอนลูกค้าอยากได้ก็มาแจ้งทางเราได้
คือจริงๆเนี่ยบอกได้เลยว่าคุ้มนะฮะสำหรับรถเรา config
ใช่ใช่
เพิ่มสีพิเศษเนี่ยโหเพิ่มล้านกว่าบาท
ใช่ครับ
นะฮะมาที่นี่
ใช่ครับ
200,000 นะครับ200,000กว่า
ใช่ครับ
ได้สีตามนั้นเลยนะ
ใช่ครับ
ถือว่าโอ้เป็นอะไรที่คุ้มนะครับ
ก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ Autoglym นะครับ ULGO หรือว่าผลิตภัณฑ์ Phoenix รวมถึงการติดตั้งฟิล์มกรองแสงนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ AAS Auto Detailing Centre ได้อาจจะฝาก Subscribe ช่อง YouTube ของ AAS Auto Detailing นะครับผม
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมและน้องโบ๊ทนะครับขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ ครับผม สวัสดีครับ